เคยรู้สึกไหม เวลาอยู่คอนโด และชีวิตยังขาดอะไรไปบางอย่าง เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคอนโดที่ใช้ชีวิตครบได้เลย กับที่นี่ ศุภาลัย ปาร์ค ศรีนครินทร์ ห้องดีงาม ในราคาที่เอื้อมถึง ดูดิ มันใหญ่จริงๆนะทุกคน ห้องนี้ขนาด 52 ตารางเมตร ภายในห้องเนี่ยเราตกแต่งให้เรียบร้อย ฟีลนี่เหมือนพักอยู่บ้าน ด้วยความที่เป็นห้องใหญ่ ก็จะได้ความโล่งโปร่งสบาย อยู่กัน 2 คนก็ยังไม่อึดอัดเลย ใครที่ของเยอะหรือว่าเป็นสายเก็บนะ นี่เลย บิวท์อินตู้เก็บของไว้ให้แล้ว โต๊ะทานข้าวใหญ่ๆ 4 ที่นั่ง โซนครัวปิดแยกไว้ให้ด้านนอก เคาน์เตอร์ใหญ่มาก โอ้โห เอาจริง ห้องนี้อยู่กันเป็นครอบครัวก็ยังได้ แล้วดูห้องนอน นี่ใหญ่ไปอีก กั้นห้องเป็นสัดส่วน ด้านหลังก็ทำเป็นพื้นที่แต่งตัว โต๊ะเครื่องแป้งกับตู้เสื้อผ้ามีครบ และที่สำคัญอ่ะ ห้องเนี้ยวิวสวยมาก ตื่นขึ้นมาเปิดม่านรับแสงชมวิวสระฟินๆได้แบบนี้ แล้วว่าห้องเนี้ยคนที่อยู่กันเป็นครอบครัวเหมาะมาก เพราะนอกจากได้พื้นที่ห้องกว้างๆแล้วอะส่วนกลางที่นี่ก็มีพื้นที่ให้เด็กๆด้วย สวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ สนามเด็กเล่น สายออกกำลังกายก็มีฟิตเนสกับสระว่ายน้ำ ของกินนี่ไม่ต้องพูดถึง ฟู้ดทรัค มินิมาร์ท คาเฟ่ที่เนี่ยมีครบ แถมยังใกล้ MRT ตั้ง 2 สถานี ศรีอุดมและศรีเอี่ยม ซีคอนพาราไดซ์ ตลาดนัดรถไฟใกล้แค่นิดเดียว ทำเลปัง ห้องใหญ่ แถมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะห้องนี้ ราคาแค่ 2.49 ล้านบาทเท่านั้น อยู่เป็นครอบครัวเล็งคอนโดไว้ พลาดไม่ได้เด็ดขาด สนใจอยากดูห้องรีบทักมาเลย เดี๋ยวเราพาไปดู